จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันไปแล้วนะคะตัวเดียววิ่งบนในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้นะคะท่านผู้ชมตอนนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักหน่วยบนของเรานะคะท่านผู้ชมก็เริ่มตั้งแต่งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะก็เดินผ่านมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับวันนี้เป็นวันแรกนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักหมดหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางเก่านะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณของเรานะคะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักพันสามครั้งนะคะบวกหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมบวกสองบวกสองนะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดที่แล้วคำนวณได้นะคะเลขแปดเลขศูนย์และเลขสองนะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดนี้นะคะห้าสามแปดนะคะท่านผู้ชมคือผลรางวัลในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมในผลรางวัลในมือวานนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกมาแล้วห้าสามแปดนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนของเรานะคะที่เดินผ่านมาแล้วสองงวดนี้ในงวดหน้านะคะจะเดินผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณหาเลขเด่นด้วยกันนะคะ หลักพันสามครั้งนะคะห้าคูณสามนะคะสิบห้า สิบห้าบวกห้านะคะยี่สิบ ยี่สิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเลขศูนย์นะคะศูนย์บวกสองนะคะได้สอง สองบวกอีกสองนะคะได้สี่สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมจากนี่คือเลขเด่นการคำนวณหลักหน่วยบนนะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งมี ในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมข้างหน้านี้นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นหลักหน่วยบนของเรานะคะก็ ชนกับตัวเดียววิ่งบนที่ลงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ที่ทางเราลงการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ตัวเดียววิ่งบนของเราในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมก็คำนวณได้เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้หลักหน่วยบนของเราก็คำนวณได้นะคะเลขเด่นสำหรับตำแหน่งหลักหน่วยบนนะคะได้เลขศูนย์เลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮๆรวยๆทุกๆท่านนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ